สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวงานของกินของหรอยเหนือคลอง งานนี้มีตั้งแต่วันที่2 3 4ตั้งแต่ตี 4วันเย็นถึงตี 10กลางคืนมาไปเลยมี ทุกคนค่ะ ถ้ามางานนี้แล้วถึงไม่มีเดี๋ยวจอดทางเทศบาลนายกหวดบริการปลอดกับผมไม่ติดเจอไว้เลยนายกคนล้อดีคะ ก็ ปกติเราจอดตรงไหนได้มั่ง
รถมันมีจะไม่จอดด้านหน้าถนนแล้วก็ที่หน้าอำเภอ แล้วก็เราจะมี QR code เราสามารถสแกน QR code นั่นแล้วก็เรียกรถนั่นไปรับตามจุดได้ครับ
ของดีของดีของร้อยของโบราณเมืองเหนือคลองแต่ว่าการบริการไม่โบราณนะทุกคนยังวัดยังสแกน QR code กันเด้อขอบคุณค่ะ จุ่มแรก ไอ้นี่ไม่เคยกินน้ำไรสี
คะนุ่มไปได้นะดิคะ
กะโลจี้ค่ะ
กะลอจี
ใช่มันจะเป็นแป้งทอดแล้วก็จะผสมกับงาแล้วก็น้ำตาล
อ๋อ กะลอจี อันนี้น่าจะเป็นนุ่มอันนี้น่าจะเป็นนุ่มดังเดิมไม่ใช่ของไทยอันนี้น่าจะเป็นของจีนฮกเกี้ยนกะลอจี ซึ่งอันนี้ภาษาบ้านเรา เจียก้อยนะไม่ใช่ปลาตองโกเจียก้อยไข่เผือ
ตัวละ5 บาท
เคยกินมั่งนุ่มนี่ ตอนเด็กๆเนี่ยชอบกินอันนี้เทบ้านเรียกนุ่มไข่ควายนี่แต่ก็ยาวๆเขาเรียกนุ่มไข่แขวะแต่นี่เขาเรียกนุ่มไรพี่ เขาเรียกนุ่มปอดควายปอดควายเนื้อกรองไม่ปอดควายเดี๋ยวเอิญนะคะทุกคนซึ่งกาไอ้นี่นุ่มไรหล่ะนี่ หมอแล้ว นมหมอแล้ว อันนี้น่าจะมีไล่จังหวัด ซึ่งอันนี้ก็มอเล่ากันใช่ไหมแต่ว่าคนเราใต้ปันอ่ะ มอเล่ามีแล้วมอเล่ามีสองแบบอันนี้งาดำกับงาขาวอันนี้งาขาวอย่างเดียวข้างในก็คือจะกลวงกรวงนะเวลากัดแล้วกรอบร้อยอันนี้ อ้าวจังหวัดไม่เดียว ซึ่งอันนี้ก็เป็นนุ่มโบราณนุ่มโบราณบ้านเรา
ขนมเทียนค่ะ ขนมเทียน
ก็ขอดู นมเทียนทรายใส่หมูไหม
ค่ะใส่ฟักค่ะ
อ๋อ ทรายลูกขี้ปลา ภาษาบ้านเราเลยลูกขี้ปลาใส่ลูกขี้ปลาลูกขี้ปลาพัด ใส่ทั่วเล็กหน่อยถึงการใช้ปรุง ที่สำคัญคือได้กลิ่นเทียมเจียวเทียมเจียวหรือหอมเจียวหอมเจียวที่นุ่มเทียนมันจะมีบ้านเราถ้าตายไม่ค่อยทำเทียนแก้วปกติถ้ากรุงเทพก็จะมีเทียนแก้วแต่ตายเหมือนกัน อ่ะ แต่เมนูต่อไป
อยากกันน้ำไม่แม่ตีอะ
อันนี้มีพัตตะถีเนาะมีส้มเกลือง มีส้มเกลืองใช่ไหมก็ใส่กุ้งกันในพัตตันก็ใส่หัวเถน้อยๆถึงใส่ที่ปรี อันนี้โรเรียงอันนี้โรเรียงอ้าวนี่หน้าตาเป็นนี่ค่ะพี่น้อง คือกินแบบไม่ต้องปรุงเลยอันนี้นะ ปลาไข่กี่บาท
โอ้30ค่ะ
พอชามชื่อนี่กินได้กินเยี่ยมเลยกับเศรษฐกิจยุคนี้ร้อยใช่กุ้งกันด้วยไม่ใช่ธรรมดา
อย่าได้กองหลังน้องกองเขาต้องกองกล้องเขากล้องไกลอะนะ
กุ้งไข่พักกรอบเลย
อ๋อ ว่ากล้องไกลน้องปัด ได้ค่ะไม่ เออได้เปรียวต้องไป ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว นุ่มฟองดัจจริตสูตรใจวันนี้อันนี้เขาเรียกข้าวแตน นุ่มฟองบ้านเรานะปกติอันเขาจะทำ นุ่มฟองนี่จะชาในเทศกาลเดือน10เวลาเขาแห่รับกันแห่รับกันจัดรับก็จะใส่นุ่มฟองกันนะเป็น signature วากันวาแทนเจโน่นน่ะเนียน ยานปาหนา มาเลยมาเลยมาเลย อันนี้น้ำเนยเหรอ
เรียนไหมคะรังไหมทอดอร่อยนะ
ปลาหนึ่งข้อจากพี่น้อง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้ตำใบพอ แต่ไม่ตัดพอใครนะจ๊ะ
จ้าแล้วนี่ให้นอกตอนอะไรคะ
อะไรทอนแล้ว ฮะ
รังไหม
พี่น้องคะมาทางนี้ก่อนแม่ค่ะเขาทำเนื้อรักไม่ทอด
รังเด้อค่ะรังไม่ถอดค่ะ มีแรงเดียวในเรื่องครองค่ะ
ซึ่ง อ๋อปกติค่ายเห็นไหม
เราเคยไม่ทำ
ไม่บอกปกติค่ายเห็นไหมคือว่า
ร้านมุจิราแต่เตรียมค่ะ
อ๋อบุญจิ
ร้านไข่อาหารเช้า
ทุกคนคะผีก็บอกว่าอันนี้อันนี้ทีเดียวแต่เอิญไม่ทำ
ใช่เราก็ไม่ทำค่ะ
และก็มีค่าเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวบุญจิราแต่เตรียมนะคะ
ใช่ แม่ค้าสวยอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ค้าสวยอาหารอร่อยเปิดกี่โมงคะร้าน
6 โมงเช้าค่ะถึงบ่ายโมง
6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงพิกัดอยู่ตรงไหนคะพี่
พิกัดอยู่ใกล้กับหมอสัจจาเยื้องธนาคารออมสินค่ะ
อ๋อ
หน้าตลาดค่ะ
แม่ค่ะช่วยพี่น้องเออรสชาติก็ต้องร้อยแน่นอนเพราะว่า
อ่าจ้าและกันค่ะ
เขา บอกว่าโซนเนียนโซนของร้อยของดี
ใช่ค่ะ
อันนี้เมนูน้ำเน แต่ว่าวันนี้คนนำเนอกินแล้ว อันนี้เขาเรียกไข่เจียวบุฟเฟ่ต์ตอนนี้คือตอบสนอง คนนอกบ้านที่ว่าไม่อยากทำกับข้าวอยากกินไข่เจียวแต่ไม่อยากกินไข่เจียวอยากอยู่บ้านเฉยๆอันนี้ใช่ผลนี่ผี
40 บาทจ้า
อ๋อถ้วยละ40 บาทเลือกอะไรก็ได้ให้เต็มถ้วยนี้นะจ๊ะทุกคน
มีน้ำปลาพริกกับน้ำพริกให้ด้วยนะ
มีน้ำปลาพริกมีน้ำพริก อันนี้แล้วก็มีข้าว โปรดิวเซอร์กูนะอร่อยไม่ซ้ำค่ะ อุ้ยอันนี้ใช่บ่อย อันนี้เมนูนี้ คือว่าพี่ไม่จอดนะบอกกินไก่ทอดมาแล้วแต่มันโอ้มันเป็นกันเลยจอดได้ที่หลาว
ขายไปทางเซเว่นเขาพนมค่ะ ขายประจำทุกวัน ไปแวะได้เลยค่ะ
กี่โมงครับป้า ขายตั้งแต่กี่โมง
5 โมง
5 โมงเย็นได้นะ
5 โมงเช้าค่ะ ตี 5
เอาตีห้าหัวรุง
ตี 5
ทุกคนค่ะตีห้าหัวรุงจนถึงบ่ายไหนบ่าย
5 โมงเย็น
แต่ค่อยนอนนัดพี่น้องโอ้ค่อยแต่ตีห้าหัวรุงตีห้าวันเย็นเลย
จ้า ขาย
นี่ท่านต้องมาอุดหนุนทุกค่ะอันนี้ใช้ได้มั้ง
ใส่ กระเทียมพริกไทย
หัวเทียมพริกไทยโหลปักชีขี้มิ้น
ค่ะ
อ๋อใส่ใจกันไหม
ขมิ้น
ใส่ใจกันนั่นเลยที่ว่าใส่ใจร้อย
เออ นั่นแหละ
ปิดตัดได้ไหม ของหรอยอีกหนึ่งอย่างของเมืองเหนือคลอง อันนี้ก็เรียกน้ำกล้วย
ช่วย
ขออนุญาตจับนะคะมันจับดีวะ
ค่ะ จับได้เลยค่ะ
ข้างบนนี้ที่แน่ๆเลยเป็นกะทิ
จับไปนี้ก็ได้บีจับไปนี้ก็ได้
ข้างในนี้เป็นกะทิขออนุญาตจับ
จับได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นกะทิเหลือตึงกอไส้เกลือนิดซึ่งแป้งนี่เดานะอันนี้เวิร์บทูเดาคิดว่าน่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งข้าวเนี่ยพอมันจะมีความนึบๆใส่ค่ะกับน้ำกล้วย แป้งจะเข้ากัน อันนี้นุ่มร้อยเหลา หน้าตาแปลกมากอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะป้าคะอันนี้นุ่มไร
มอจีค่ะ ขนมมอจีค่ะ
ขนมมอจี มอจีป้าคะอันนี้ข้างในเป็นอะไรคะ
คั่วกับบ้านน้ำตาล
ข้างในเป็น
ถั่ว น้ำตาล
ถั่วงาน้ำตาล
จ้า
เวลาเคี้ยวมันหนึบๆใช่ไหมคะป้า
ค่ะนี่ไอ้นี่กับเบรกนะคะ1 ปีได้กินนุ่นเดียวค่ะ
นู่นเดี๋ยวต้องผัดปลาป้าบอกว่านี่1 ปีได้กินน้นเดียว
ปีได้กินข้าวเดียวนะคะ
เพราะว่าป้าแกอะไรไม่ซ้ำจำชุดไม่ได้ปีก็จำได้คนเดียวกันใช่ไหม
มีครั้งเดียวนะคะ ปีนึงได้กินรสเดียวนุ่มนี้นะคะ ข้างในเป็นไส้ถั่วค่ะ อร่อยมากเลยเนี่ย
อันนู้นทำในนู้นเหรอ เอามาดูวิธีทำมาดูวิธีทำ
นี่ไส้เดียวกันนะคะ เนี่ยแหละหนึ่งปีมีหนเดียวค่ะนะเขาเนี่ยนี่เจ้าของนะคะ
อันนี้โบราณของจริงนะทุกคนปกติเราจะเฮ้ยนมมันนี่นะแต่ว่าตามงานเนื้องานล่องรับงานอะไรจวน ไอ้นั่นก็ทำแต่ก็ไม่ได้จ่ายไฟไม่ได้ไฟไฟตรงท่านมันนี่ไอ้นี่จ่ายไฟจ่ายเตาท่านอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้อะไรเล็กเลย
โอ้
เฮ้ยไม่รออะไรเลย
อันนู้นเบสอยู่ข้างล่างค่ะเบส ภาษาใต้เราเรียกว่าเบสนะคะทุกคน
เนี่ยโบราณนี่
โอ้จับไปเรื่อยเลยเราดักของเรา
อ๋อ
นี่เราคนเบื่อไม่รู้
มันคล้ายๆนุ่มทั้งแป้งนะป้านะแต่ว่าวิธีการทำไม่เหมือน
ใช่ใช่แต่ว่า
วิธีการทำไม่เหมือนแปลงกันไม่เหมือนค่ะ
ใช่แต่ว่า ไอ้นี่มันเป็น แป้งนั้นแป้งมี แป้งสาลี่ซึ่งไอ้นู่นมันเป็นแป้งข้าวเจ้า
อ๋อ
อันนี้คนละแบบกันเลย
ชิ้นละ10 บาทจ้า
อืม
อันนี้โบราณแท้
ทุกคนค่ะมาอุดหนุนกันได้นะคะขนมชื่ออะไรนะป้า
กวนเจียน
วัดเจียน วัดเจียน วัดเจียน
อ่า
ใกล้ๆไปหน่อย
มาร้านนี้ดอกจากาเมียงร้อยก๋วยเตี๋ยวลุนช่วยนากิน
แป้งข้าวหมาก
เนี่ยลุย
นี่แป้งข้าวหมาก
แป้งข้าวมาก
โบราณก็อร่อยนะข้าวเหนียวอร่อย
แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เมนูนี้เห็นบ่อยแต่ว่านี่เมนูน้ำเนื้อปลาลำปุกตุกโลก พวกตุนจนเปื่อยใช่หรอ นี่อันนี้มี เนี่ยเขาบอกว่าปลาโดนตุ๋นนะคะตุ๋นจนเปื่อยนี่ข้างใน อันนี้คือตุ๋นและรสชาติจะออกเค็มๆคล้ายๆกับ ถ้าเป็นภาคกลางงั้นภาคกลางปลาต้มซีอิ๊วคล้ายๆแบบนั้นไหม ปลาต้มหวานแล้วก็ตุ๋นจนเปื่อยอันนี้ปลาตุ๋นจริงๆปลาโดนตุ๋นจริงๆตุ๋นจนเปื่อยกระดูกกินได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ราคาน่ารัก250เบาๆเพราะว่า ปลาเนี่ยหายากหากินยากมากแล้วก็ด้วยกรรมวิธีในการทำเนี่ยค่ะตุ๋นใช้เวลาอย่างน้อย1 ชั่วโมงต้องใช้ไฟอ่อนหรือเกินกว่านั้น รสแมนตันปุ๊บเนี้ยเลย
ค่ะร้านนะคะร้านตั้งอยู่ตรงถนนทางไปเหนือคลองเขาพนมนะคะฝั่งทางไปเขาพนมประมาณ300 เมตรติดกับเซเว่นค่ะร้านเจ๊หนุ่ยโภชนาค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
10 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะหยุดวันอาทิตย์1
โอเค
วันค่ะ
เยี่ยม
ไส้ถั่วจ้า มีขายที่ศาลเจ้านะจ้าค่ะของดีของหรอยเหนือคลองจ้า มีทุกวันร้านจิ๊บแป๊กติ่มซำหน้าอำเภอจ้า จังหวัดกระบี่ หน้าอำเภอเหนือคลองนะคะ มีทุกวันเลยค่ะขนมเทียนแก้วไส้ถั่วจ้า
หน้าตาน่ารัก
รายการนี้คืออะไร
เอาเปรียวออกไส้เอาเอว
โอ้เอ๋วครับผม โอ้ยวันเลย
ไปจองไอ้ห้องกันเลยก่อน อันนี้นุ่มไหมคะ
ขนมนางทองค่ะ
อันนี้ทำซองน้องเคยทางแตกยัง นมทั้งดอกน้องก้อยทั้งแตก เดี๋ยวนะทุกคนคะ
ค่ะ
คือพ่อดูในนั้นได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อ๋อนี่ไงกรรมวิธีมันเหมือนทั้งทองเลยแต่นี่เขาเรียกเหมือนทั้งแตกแต่นี่เขาเรียกทั้งทอง
มันมีไล่ชื่อมันมีไล่ชื่อแล้วแต่ว่าคนจะเรียกค่ะแล้วแต่ในปืนทีแล้วมันแล้วแต่
อ๋อ
จะเรียกเลยบางคนทั้งเงินทั้งทองทั้งเปกอดควายแล้วนี้มีเยอะเลยค่ะ แต่มันคือชนิดเดียวกันค่ะน้ำ
น้ำ อ๋อซึ่งมีอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นเล้งตีค่ะเล้งตี เล้งตีก็คือน้ำอ้อยดำต้มต้มค่ะ
ทุกคนคะ ตั้งแต่เกิดเพิ่งเคยได้ยินนี่แล้วเล่งเล่งเต
ใช่ค่ะเป็นของ ชนชาวจีนเล้งค่ะ
เป็นชุมชนชาวจีนบ้านมาที่คุยจัด
อันนี้ขวด15 บาทเลยค่ะ
อุ้ย นมลา นมลานมอันนี้ลาแต่ว่าใส่ในปลอกแล้วก็อันไม่รู้ใครเคยเห็นมั้งซึ่งนี่
เจ๊หมดแล้วนู่นเนี่ยยาเจ๊หมด
นมฟองมวน
นู่นเนี่ยยา
ก็อันนี้
ของพับ
ฟองผับกับฟองมวนนั่นคือจากแป้งเดียวกันแต่รูปแบบในการทำคนละแบบกันน่ะยากเราว่าทำปลือนู่นแหละตรงนู้นตรงนู้น
อันนี้นะคะ นี่คือแป้งค่ะ แป้งต้องเข้าตู้เย็นแช่ไว้1 คืนนะคะ
เจดีมา
ทับทิมสยามจ้า อันนี้คือทองม้วนตัวหนอนค่ะ
อันนี้ต้อง ร้านนี้มีต้องมวนปกติ ต้องมวนต่อนอนแล้วต้องผับทองจีบ
ทองทั้งนั้นเลยทอง แล้วก็มีหมี่กรอบ
รวย
มีกรอบโบราณค่ะ
อ๋อนี่มีกรอบโบราณ
น้ำตาลอ้อยใช้น้ำตาลอ้อยอันนี้ค่ะ
อุ้ยอ่ะ
และขนมไทยพื้นบ้านด้วยนะคะฝั่งนู้นค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆนะคะทุกคน
มาค่ะ
อันนี้ไม่เคยเห็นที่ไม่เคยได้ยินที่ น้องไม่ได้วะ
ขนมปลากล้วยค่ะขนมเดือนสามไหว้เดือนสาม
นมเดือนจ้ำเดือนเจ๊กินไม่ได้กินได้เดือนจ้ำเดือนเดียวนี่เดือนไหน
นี่เดือนแปด
นมนี่มาพิษเดือนหลกลง
เดือน ไอ้นี่อันมาห้องร้อยไงคะ
อันนี้ก็ทำเบอร์ปี จากข้างใน
มีไส้ทั่วค่ะแล้วก็ข้างในมีไส้ทั่วแล้วก็มีแป้งหมูเองนะคะ
อ๋อ
แป้งทำแป้งสด หมูเอง แล้วก็อันนี้
แม่ค้าหยิบให้ดูหน่อยหยิบให้
ต้มสามเหลี่ยม
หยิบให้อันเลยดิ
อร่อยนะคะอร่อย
อ่ะ อันนี้ทำกับแป้งสดนะคือเอาแป้ง
เอาแป้งเนี่ยไปแช่แล้วก็
เอาข้าวเหนียวไปแช่นึ่งคืนซึ่งล้างให้สะอาดแล้วไปโม่กับเครื่องโม่
มาซี่เอง อ่า
ครกโบบ้านเรา
แล้วก็มาฮิปเอง
มี ซึ่งเวลาเอาสะเด็ดน้ำก็คือใส่ถุงผ้าเอาอีกอันหนึ่งทับไว้สัก1-2 ชั่วโมงให้น้ำมันสะเด็ด ซึ่งก็เอาไปไล่ใช่ไหมทีซึ่งการใส่เครื่องโอเค
ใช่ค่ะใช้น้ำตาลแดง
ยอด
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะ ลูกชุบ เดินมาตั้งแน่นเหนื่อยพบแล้วกับข้องร้อยข้องอาร้าน เทศบาลเหนือคลอง วันนี้จะ สั่งหนึ่งชิ้นเอาไปกินก่อน แน่ก่อนนะทุกคนแป้งเคบับบางก็ใช้วิธีชิวกับ อุปกรณ์คือให้เคบับกินได้กันได้บ้าน ใส่
ไส้กรอกนะคะ
ใส่กบเลย สแกนจ่ายได้ไหมคะ กินไหม
No thanks.
โอ้จัง เดี๋ยวเราก็จะสแกนจ่ายตังก่อนนะคะทุกคน อุ้ย มา ที่บ้าน50ยิ่งศักดิ์ไหมสุวรรณเลิศโอเคครับ
มีตกลง
กินไม่ได้ก็กินเพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเองค่ะ คอยคิดสัก
จองอะไรเนี่ย
แล้วแต่คิด
แล้วแต่คิดใช่ไหมอ๋อจองแล้วแต่คิดใช่ไหม
เราแล้วแต่คิดคือว่าวันนี้คิดที่ทำก็ทำ ใส่เฟซ อีบางจะได้ไกลมาใช่ไหม
อืม เออ
อุ้ยยำยำ แต่ใดๆคือที่นี่เราขอมา ว่าตรงนี้ได้ไหม
โอ้ย
ค่ะได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อาจารย์หน้าตามันน่ารักมันแม่ค้าเลยอ่ะ
มาแม่ค้าของงานมันเรือพระเลยวันนี้ ขอบคุณนะคะ
อาจารย์นุ่ม
เขาบอกว่างานมันเรือพระแล้ววันนี้
มีช่วยจริงช่วยจริงช่วยจริง
ดีใจเยอะเลย
ก็ดูแล้วค่ะมันรับรักให้อธิบายดี
ก็ไม่ใจโรนี่ ว่านี่ไม่ได้เรือพระเรือปลางามจริงอะเนี่ยเขาเรืองามปล้ำ
นี่ทำเองทั้งหมดเลยไหมนี่
ทั้งหมดเลยค่ะเริ่มต้นทำตั้งแต่กระทงเลยค่ะ อยู่ ต้นลัง
อ๋อไม่น่าว่า
หน่วยจะว่าข้าวทางลังของหน่วยลกเล็กเลยค่ะ
มีหน้าว่าไปไม่เคยเจอ
ค่ะปกติจะหมดเร็วค่ะ
อ๋อ ผักโอ้สดใบใหญ่กันโอ้ยเชแม่ค้าก็จะน้อยนี่
ค่ายปกติจะอยู่ประจำอยู่ถนนคนเดินจังหวัดกระบี่ค่ะ จะอยู่โซนหลังข่าวด้านหลังนี่จะอยู่ซอยแรกเลยค่ะหรือไม่ก็จะห้างง่ายๆแต่ลูกค้าเข้ามาก็คืออยู่ข้างเวที ท่านนาเข้าข้างเวทีอยู่ขวามือ
สรุปแกเราคืออะไร
สรุปแกเราคืองานมันเรือปลาไม่ใช่ ของเราว่านน้อย ขนมหวานเราจะว่านน้อย ว่านเร็วมันกะทินี่เราจะไม่ผสมน้ำเลย ไม่ผสมน้ำเลยค่ะ เพราะมันมีน้ำอยู่แล้วเอาไม่ได้
หลักหม้อแกงเผือก
ทำเองเลยค่ะ
ไข่ร้อนๆกันเลยจ้าไข่ปลาก็ทำเองเลยค่ะ
ถ้วยเท่าไหร่ถ้วยกี่บาท30 บาทค่ะถ้วยละ30หน้าตาน่ารักสวย หม้อแกงเผือกนะคะทุกคน ทางหลังนี่เป็นเผือกแล้วข้างบนนี่ยังใช่เผือกกันลาว
ท็อปปิ้งก็ทำเองค่ะไข่ปลาก็ทำเอง
ท็อปปิ้งทำเองไข่ปลาทำเอง30 บาท30 บาทไม่ต้องเอาถุงค่ะประหยัด ไป
ขอบคุณค่ะ
ไป เหลือ20 บาทสุดท้าย
ให้ต้นจิ้ม
อย่าให้ผมชิม
น้ำบาบินตับ บาบินได้ของบาบินเปล่าอ่อน
เป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ
คนถือกลองไม่ต้องกินคนพูดกินเอง ร้อน โดนบางอย่างอะไรพี่น้องเออมันร้อน มีฟาร์ม กรอบนอกนุ่มใน ซึ่งก็มีมะพร้าวแล้วก็ที่สำคัญคือว่านน้อยเหมาะกับคนรักสุขภาพใกล้ผืนหน่อย
ตอนนี้ที่กับบ้านค่ะ
อันนี้กลอง20มี5ชิ้นกลอง30มี8ชิ้นสามารถปากันได้ปกติขายที่ไหน
ปกติขายถนนคนเดินหน้าคลองกับร้านแยกอย่าง
อืม
ใหญ่ดาวดิตัวใหญ่ดาววิเรา
อ๋อ ตอนแรกนึกว่าไก่ย่างทำไมทำไมเฮ็ดย่าง
ไลฟ์สดอะไร
ปลาเยียน
ปลาเย็นนี่ไง เหมือนซาซิมิไง
รู้จักไหม ปลาเยียนปลาเยียน
เย็น นี่เหรอไปแน่เนี่ย ค่ะ
อ่ะ
ปลาเย็นค่ะ
อันนี้คือปลาเยียน เยียนเหรอ
เย็น
มันเป็นภาษาจีนเหรอ ใช่ไหม
ถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกปลาเงียน
ปลาเยียน อ๋อ
เอาเลยเบน
คล้ายๆปลาตามันมันนะ
ปลามันปลามันค่ะอ๋อเอาปลาเย็นเหรอ
ไม่ นี่ไงที่เรากินบ่อยแน่เลย เอ้า นี่ปอบร้านพี่น้องเรา
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องจอยเจ้าของร้านนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ๋อน้องจอยวันนี้ทำอะไรได้บ้างเมนูได้บ้างนี้
วันนี้มีสารพัดเส้นค่ะ มีหลายเส้นให้เลือก
คนชอบเส้นค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
ลายเส้นเส้นแหลกเส้นใหญ่เส้นซุปเปอร์ใหญ่อย่างหรอ
ตัวใหญ่ค่ะ
ใครมีอะไรให้มาหาเขาได้ก็คนมีเส้น
ค่ะนอกจากเส้นเราจะมีสลัดด้วยนะคะ
โอ้ยอันนี้เมนูสุขภาพพี่น้องเออ เมนูสุขภาพอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะอันนี้นะสลัดเผาสั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เผาสั้นกวนเองอันนี้ทำเอง
ทำเองค่ะ
โอ้ยอันนี้น่ารักมากหน้าตาน่ากิน ได้ๆคือแพ็กเกจจิ้งสวยงาม มีกิมมิกเล็กน้อยถึงปานกลางคือทำแล้วหน้าตาน่ากินแม่ค่ะนี่กล่องกี่บาท
35จาก3 กล่องร้อย
โอ้ย 35 3กล่องร้อยอันนี้ก็เหมือนกันไหม
อันนี้40 บาทจ้ะ
40 บาท40 บาทซึ่งอันนี้เหลือต้นเมนูละกี่บาทคะ
30 บาททุกอย่างเลยจ้ะ
โอ้ย30 บาท ราคาน่ารักรสชาติร้อยมากินได้ค่ะทุกคน
จ้ายินดีค่ะ
โอเคให้
ของดีของร้อยของอร่อยเหนือคลองค่ะ
พบกันได้ทุกวันตั้งแต่วันเตะซ่องสามเส้นนะคะทุกคนกล้องดีกล้องร้อยกล้องร้อยเหมือนนคร
ค่ะ อันนั้นไปข้างหลังอันนั้น
ครับผมครับโอเคครับเจอกันครับของดีของหรอย
เขาเรียกว่าเบื้องหลังความสำเร็จ
ใช่
นะ
น่ารักที่สุด
เห็นไหมทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่หน้าลานเวทีกิจกรรมนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวนี้เราจะมี สุ่มของกินของหรอยด้านนู้นแล้ว ด้านนี้ก็ยังมีการแสดง ตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่มมีทางน้องๆเนี่ยกำลัง standby รอรำนะคะ แล้วก็ดนตรีสด ก็ผลัดเปลี่ยนกันไปทุกวัน แล้วในเด็กนักเรียนโรงเรียนไหนมันจะแสดง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าให้น้องๆในเทศบาลเหนือคลองเนี่ยมาโชว์ความสามารถ ในการแสดงของแต่ละโรงเรียนของแต่ละพื้นที่ค่ะ อย่าพลาดค่ะทุกคนมาชมได้นะคะยามค่ำคืนมีกิจกรรมดีๆตามนี้เลย